สวัสดีค่ะ ศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนจังหวัดลำปาง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดลำปาง วันนี้เรามีวิธีการทำแชมพูมะกรูดปลอดสารเคมีมานำเสนอนะคะ วัสดุค่ะ ใช้มะกรูด หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ น้ำ หนึ่ง กิโลกรัม ดอกเกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ
ถ้าทำเย็นให้เยียบเพียงแต่เขาบ่ต้องต้ม
วิธีทำนะคะล้างมะกรูดให้สะอาด แล้วเราก็จะหั่นเอาแต่เนื้อนะคะ แคะเมล็ดออกให้หมดนะคะ แล้วก็นำมะกรูดที่หั่นแล้วเนี่ยค่ะ เอาไปต้มเคี่ยวให้นุ่มนะคะ เติมดอกเกลือ เมื่อเกลือละลายแล้วเราก็ยกลงค่ะ ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เราก็จะเอามาปั่นในเครื่องปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาใส่บรรจุขวดเก็บไว้ค่ะ เอาไว้ใช้นะคะ ใบแชมพูที่ได้นะคะ จะเป็นแชมพูมะกรูดแบบไม่มีฟอง เราจะใช้หมักผมนะคะ หลังสระด้วยแชมพู หรือว่าใช้สระแทนแชมพูเลยก็ได้นะคะ สรรพคุณก็คือแก้รังแคนะคะ แก้คันศีรษะ จะทำให้ผมนุ่มสลวยหอมกลุ่นสดชื่นไปทั้งวันนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยนะคะ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดลำปาง ขอกราบขอบพระคุณทั้งสองหน่วยงานไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เม็ดกาแฟนะครับ